มาร่วมงานขาวดำ
จัก ตาอุราลาภ
ของ
ลันจะภิกขุนมโนปะเทน
พี่น้องบ้านสำราญตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร
ตุมเห หิปุญญังพสุ
นะครับ วันนี้เป็นคืนที่สอง
อนาป กันติ
นะครับมีการสวดอภิธรรม
ภวตุสัพพมังคะลาขันตุสัพพเทวะ
คืนที่สอง นะครับ
สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสต
ก็มี พี่น้อง
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพ
ญาติญาติตลอดถึงชาวบ้านนะครับก็มาร่วม มา อุทิศกุศลให้
วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสต
มากันมากมายมาทั้งหมู่บ้านนะครับ มีทั้งหมู่หนึ่งหมู่สอง
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขัน
นะครับก็มาร่วมกัน บ้านสำราญก็เป็นอย่างนี้นะครับ
พระเทวตาสัพพสัง
ก็จะมาช่วย ดูแลกัน
ฆา
มากันทั้งหมู่บ้าน
นุ ภาเวนัสทธาโสติภ
หลังจากนี้ก็
วันตุเต
จะมีการเลี้ยงอาหารเย็นกัน
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ นิพพานะปัจจโยโหตุครับท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ การประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพคุณพ่อตาทองในวันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ขอดวงวิญญาณของคุณตาทองซึ่งขณะนี้จะสถิตอยู่ณที่ใดก็ตามจงได้รับรู้รับทราบและอนุโมทนาขอจงได้รับเอาส่วนบุญส่วนกุศลในวันนี้หากดวงวิญญาณของคุณตาทองมีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
บำเพ็ญกุศลในการจัดงาน
หากดวงวิญญาณของคุณตาทอง
ขาวดำบำเพ็ญกุศล
มีสุขอยู่แล้วก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปเจ้าภาพครับคุณยายกฤษณา
ของพี่น้องชาวบ้านสำราญ ตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร
สุขสิริพร้อมบุตรหลานทุกคนก็ขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระคุณท่านทุกรูปที่ให้ความเมตตาอนุเคราะห์มาเป็นพระพิธีกรรมในวันสิบสามคณะด้วยกันนะครับ
บ้านสำราญ เมื่อมีงาน ขาวดำ ครัวเรือนก็ต้อง มาร่วม ทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ตามที่ผมได้กล่าวนำมาแล้วและขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพที่ได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลศพของคุณตาทองในวันนี้
นะครับ ร่วมกัน บริจาคไปตามกำลังศรัทธา แล้วก็มาร่วมให้กำลังใจ
ขอบุญกุศลที่ได้ประกอบกระทำจงดลบันดาลให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง
มาทั้งสองหมู่บ้านนะครับหมู่บ้าน ทั้งหมด
ไร้ทุกโศกโรคภัยคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมดังใจปรารถนา
สามกับหมู่บ้าน บ่อนะครับบ้านสำราญสองหมู่
คุณรักษาคุณพระคุ้มครองทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามบ้านบ่อ
พระรัตนตรัยพร้อมกันครับ
ก็จะมาร่วมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ฟัง การ สวดอภิธรรม นะครับ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
พอสวดอภิธรรมฟังสวดอภิธรรมจบ ก็ บางท่านก็จะอยู่รับประทานอาหาร
มิ สวากขาโต
บางท่านก็จะ กลับบ้าน
ภะคะวตาธัมโม
ทำกันอย่างนี้นะครับเป็นประจำ
ธัมมังนัมสสามิ
ของ พี่น้องชาวบ้านสำราญครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
เจ้าภาพยี่สิบสองเจ้าภาพที่มัน
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกำหนดการฌาปนกิจศพนะครับก็ จะเป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เดือนกันยายนนะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกาเคลื่อนศพสู่เมรุวัดชัยมงคลบ้านสำราญเพื่อประกอบพิธีฌาปนกิจตามลำดับต่อไปครับส่วนรายละเอียดจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ และขอเรียนเชิญท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับร่วมรับประทานอาหารก่อนนะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ จะบอกโค จะบอกโคออกกล้องนะ ออกกล้องไว้นะ <laughs> เออจะว่าลืมกัน ครับผม เป็นศพพ่อใหญ่ทองดำ เสกสิริ ครับ
พวกหยาบ ว่าเบิ่งบ่ อืม มีงานอยู่นี่เอา บ่ที่แรกเพิ่นบ่ตั้งจังซี่ เพิ่นละให้อั่นเขาเที่ยวเขาเที่ยวมาตัว
เขาก็เลยยามมาแล้วเนาะ
เออมันก็เลย อันแต่ว่าทางคุณ ยังแตะเขาเที่ยวเที่ยวว่าซั่นดอก
เดี๋ยวบ่ เดี๋ยว เอาทอดปลาเขาบ่ได้มาบ่
เอา
เพื่อนกินข้าวต้มด้วยนึงแล้วกลับเมื่อไปเห็น เขาหลายก็ไป มันจังนอนหลับ เจ้า
เจ้าของ เลี้ยงข้าวต้มถ้วยหนึ่ง บ้าน เงินเศร้ามาก หิว เข่าเป็นไง
แล้วก็เอิ้นท้อง ผมนึกกัน ข้าวเหนียว
เลี้ยวตัดหญ้าบ่ทันได้แล้วจังนี้มาหิว หามเลย
นี่ยุดจานเนาะแต่เป็นข้าวสารแล้วเครื่องก้อน
คือ อ่า นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ